แล้ว ผิดนัดมาเป็นเดือนแล้ว <laughs> อยากหัว บ่ มัน อันนั้นนะแสง กินหลายแล้วก็ย้านโรคไตเนาะ
แม่น
ก็ธรรมดา
หากบ่กินก็จักจั่งใด
บ่กินก็ย้านตาย
ย้าน
ย้านตายก็กินคือกันนั่นแหละ ยานั่นให้ไปหลายก็กินโดนแล้วเนาะ
เออ
ให้ไป 3 เดือน ธรรมดาแหละ จั่งซี้แหละบ้านนอกบ้าน
เออ เดี๋ยว
ไป โอ๊ย มาพี้ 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 มันบ่ทันได้เวลาเลย เพิ่งจะได้ 20 วิหนึ่งเอง เมียฝรั่งมาเลย เมียฝรั่ง ถ่ายคลิปแหน่เมียฝรั่งเอ้ย เป็นจั่งใด มันมานี่มันบ่ไปง่ายบ่
สิไปมื้ออื่น
โอ้ สิไปมื้ออื่น พ่อเพิ่นก็แม่นสิไปอีกบ่ คือว่ามื้อนั้นว่าจักสิไปเฮ็ดหยัง พ่อเพิ่นก็ได้
โอ้ มาทางวิดีโอ
ตายแล้วเนาะ เบิ่งให้ย่านี่เด้อ เบิ่งย่านี่เด้อ ไปหาเมืองฝรั่งเมือง <laughs> สาวฝรั่งเด้อนี่เด้อ พี่น้องเด้อ ไปอยู่พัทยาน่ะนะ มีแฟนฝรั่งอะนะ เบิ่งวิดีโอยายแดง เฮ็ดอีหยัง ไปอยู่พัทยาเฮ็ดหยังแหน่ หึ
เฮ็ดร้านอาหาร
เฮ็ดร้านอาหาร โอ้ แต่แฟนฝรั่งบ่ได้มาอยู่นำบ่ตอนนี้
บ่จ้ะ
อยู่เมืองนอกอยู่
อยู่เมืองนอก
หรือว่าคนใหม่แล้ว
เจ้าถ่ายแล้ว โอ้ย จะสิถ่ายเฮ็ดหยัง
ถ่ายได้ 1 นาที